มีอะไรไหม แก้วแก้ว เวลาหลวงพ่อท่านไปนครปฐมนะครับ ไปบ้านไทย เดินทางก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ ไปทุกเดือนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านหายเหนื่อย คือท่านบอกท่านชอบออกมาเดินดูลูกศิษย์ภาวนานะครับ ท่านอยู่ข้างบนบ้านไทย ท่านก็จะลงจะออกมาแอบดูนะครับ แอบมองว่าคนที่มาบ้านไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ท่านก็บอกว่าเห็นแล้วหายเหนื่อยนะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจกันมา เรียกว่าบอกต่อๆกันมา แล้วมาเขาตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นี่แหละครับ ยาชูกำลังที่แท้จริงนะครับ ธรรมโอสถนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านรู้เลยว่างานของท่านไม่เสียเปล่านะครับ ที่รู้ว่างานของท่านไม่เสียเปล่า เพราะว่ามีลูกศิษย์หลายคนนะครับ นำธรรมของท่านที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็มากล่าวส่งกันบ้านถวายรายงานนะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็วางจิตวางใจได้เป็นนะครับ เจ็บป่วยแสนสาหัส เจ็บป่วยเป็นโรคร้ายรักษาไม่หายนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าโรคเนี่ยมันก็อยู่แค่กาย ไม่ได้อยู่ที่ใจนะครับ ให้รักษาใจเอาไว้นะครับ แล้วก็มีหลายเคสเหลือเกินนะครับ ลูกศิษย์ไปก่อนท่านเยอะ แต่ไปด้วยความรู้ความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนไว้ว่าธรรมะของพระพุทธองค์นี้ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลนะครับ แล้วตราบใดที่ยังมีผู้บอกต่อผู้สืบต่อผู้ปฏิบัติต่อปฏิบัติตามนะครับ ก็รู้ธรรมเห็นธรรมได้จริงนะครับ อันนี้สุดยอดที่สุดแล้วนะครับ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ได้ยินได้ฟังธรรม ซึ่งนำออกจากทุกข์ก็เป็นของหายาก เมื่อเราได้โอกาสอันดีแล้ว ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินะครับ ไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านพาทำทั้งหมดนะครับ ทานศีลภาวนา อธิษฐานบารมี บารมีเนี่ย สร้างกันมาเยอะแยะแล้วนะครับนำมาสะสมบารมีต่อนะครับ เมื่อเช้าท่านก็พาทำพาอธิษฐานนะครับ ขอถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง การที่เราได้